ทุกคนหนูจะบอก
ไม่มีไม่บอกไม่ฟัง
ซีเรียส คือ
อย่าเพิ่ง
<laughs> เอ้ย
อย่าเพิ่งหยุด
เฮ้ย
ไม่เพิ่งเหรอ
ทำไมอ่ะนึง
เฮ้ยทุกคนเบาๆ ให้สมาธิกับเฟมด้วยค่ะ
หนู หนูจะขอประกาศจบการศึกษา อ๋อมาแล้วแจ้งเตือนแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไฮสวัสดีค่ะผมตอนนี้คนอยู่ในห้องเยอะมากเลยตอนนี้โมเน่อยู่ข้างในห้อง
วันนี้โมเน่
ซากิโอ
ลองลองแม่ดูนะอ๋อแม่อยู่บ้านแม่ไปเที่ยวพัทยาไปตรงนี้
พี่เฟรมมาถึงกี่โมงแล้วอ่ะ
ก็ก็อินอยู่
ได้ถึงไม่รู้อ่ะแล้วไปเรื่อยๆเราจะอยู่กับแฟนคลับของเรา
อุ้ย
I love you น่ากลัว
หน้าไม่ได้แต่งเลยไม่ได้ทำอะไรแบบหน้าเลย
เป็นเด็กเป็นเล็กหนึ่งหน้าไม่ได้พูดคำนี้ไม่ได้
เซมแบ็คขึ้นขึ้นอืมเองก็
ชื่อเด็กเออใช่
ฉันก็เด็ก
ชื่อเด็กอยู่
เซมแบ็คขึ้นขึ้นหาชิเมริยะ let's go ขึ้น
โอเคทุกคน
ถึงว่าทำไมเมื่อกี้ฉันพูดคำนี้เพราะว่าเธอพูดนี่เอง
ขึ้นเหรอ
โอเคทุกคน
ไม่ค่ะว่าฮาจิมาริโอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่
เออเงียบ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 
อาเบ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 เ
วันนี้มัน
ฮาจิมาละกู
นั่นแน่
ฮาชิมาริยะ
วุ่นวายมากเลยทุกคนหนูจะบอก
ไม่มีไม่บอกไม่ฟัง
ซีเรียส คือ
อย่าเพิ่ง
<laughs> เอ้ย
อย่าเพิ่งหยุด
เฮ้ย
ไม่เพิ่งเหรอ
ทำไมอ่ะนึง
เฮ้ยทุกคนเบาๆ ให้สมาธิกับเฟมด้วยค่ะ
หนู หนูจะขอประกาศจบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่สามค่ะหนูเรียนจบแล้ว ไม่ได้เก่งนะจบการศึกษาแล้ว ได้ได้ยินเงินใช่ไหม เออ
สรุปก็ไม่ได้ยิน
ในที่สุด
เกตไปย่าไปไหนอ่ะ
ในที่สุดเธอก็เรียนจบม
เย้
สาม แล้วเย้
วุ่นวาย
เอ๊ะ
เฟม ตลกเหรอ ไม่จริงๆตอนแรกก็กะว่าจะมาเป็นก็ก็จบการศึกษาจริงๆนี่นะ
อ๋อ
ใช่
เฟมเรียนจบแล้วทุกคนขึ้นม สี่ ได้
ขึ้นมสี่แล้ว
ขึ้นมสี่แล้ว
ก็จบจริงๆปะเออมีวุฒิมสามแล้วนะแล้วถ้าถ้าใครถ้าใครงงถ้าใครงง
มสาม เฟมเรียนหนักมาก ทำงานดึกๆทุกวัน
เอ้ยถ้าใครงงว่าแบบทำไมยังอยู่มสามอยู่ก็อ่าง่ายๆนะคะทุกคนคือหนูย้ายโรงเรียนตอนช่วงปีน้ำท่วมใช่มันเลยต้องซิ่วปีหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่มันจบตอน อืมมันอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะแล้วมันเหมือนกับ
ย้ายไปตอนน้ำท่วม
ใช่ตรงน้ำท่วมแล้วมันก็ย้ายจากโรงเรียนสองเทอมมาสามเทอมเลยต้องซิ่วปีหนึ่งแล้วทุกคนเข้าใจนะเออแล้วปีเกิดมันเป็นปีตุลาแบบเกือบปลายปีอ่ะพอดีอ่ะมันก็โอ้ผ่อนผ่อนให้หนูหน่อยนะประมาณนั้นแหละเรียนจบแล้วนะ เย่แล้วก็แล้วก็นี่แหละ ก็เรียนจบเป็นทางการในวันที่เก้านี้ด้วยกันแสดงความยินดีได้ ดีจบเป็นทางการวันที่เก้าแล้วทุกคน
วันที่เก้าวันที่เก้านี่มันวันนี้วันที่อะไร
เก้า วันนี้วันที่เจ็ดวันนี้วันที่เจ็ดวันที่เก้านี้
อีกสองวัน
วันที่เก้านี้ได้แบบไปรับแต่รับแบบออนไลน์โรงเรียนมี
เอ้ยทุกคนหนูก็จบการศึกษาแล้ว
Happy birthday
ก็
ปหกขึ้นมหนึ่ง
จบไปเสร็จแล้วเฮ้ยโปรขึ้นมหนึ่ง
เฮ้ยเธอก็จบการศึกษาแล้วมสองขึ้นมสาม
อันนั้นยังไม่จบ
ไม่จบยังไม่
จบแล้ว
มันแค่ปีเดียวมันจบเป็นรุ่นมสามปหกม
จบ ปมมสาม
อืม
เราเรียนจบมสามแล้วไงก็นี่ขึ้นมสี่ไง
ไม่จริง
เราสอบเทียบ
โมเดลจบหมดปหนึ่งเนี่ย
โมเน่อะไรนะ
จบปปหนึ่งเนี่ย
โมเน่จบปหนึ่งแล้วพิมพ์ผิดหรือเปล่าเขาจะพิมพ์มมาหรือเปล่า
แกงอ่ะเธอ
ใช่ผมก็เพิ่งจบมสามเย้ขึ้นมสี่ไปด้วยกันนะคะม
ปสี่หรือปสาม
สี่มสี่ไปด้วยกัน
ปสี่
โมเน่ท่องสุขุได้ไหมลูกหนูท่องได้
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองเก้าสิบสองหกสิบสองแม่โทรมาแล้วค่ะหนู
สี่สองสามหก
เปิดในห้องน้ำป่ะ
จริงๆอ่ะหนูกะว่าแบบจะมี sound ประกอบเพื่อความยิ่งใหญ่หนูรู้สึกยิ่งใหญ่มากพอเรียนจบแล้วอ่ะเพิ่งจบบัตรมาเลยทุกคนจบแบบจบเมื่อตอนตอนที่หนู
จบแบบยุคใหม่
จบยกไม้จบออนไลน์
โมเน่ไลฟ์พรุ่งนี้สาม
ใช่
จริงเหรอ
เธอไลฟ์เผื่อเรียนเต้นเหรอ
เก่งมากขอบคุณค่ะ
ไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีเรียนแล้วนะ
เออ
ส่วนใครที่เฮ้ยส่วนใครที่เรียนมหกต่อมหาลัยก็สู้ๆนะคะเดี๋ยวติดมหาลัย
ฮันจิมาหู เอามาแล้วเหรอเต็ม
ใช่อ่ะ
ต้องเป็นมสี่แล้วเย้ ถามก่อนว่าแบบเลือกสายไหนดีอืมอันนี้แบบคือคิดหนักสุดเลยใช่ที่ไม่ใครได้มาดู theater บ้าง
เทียตาอาโนเมกามิ
theater อะตอนช่วงที่เหนื่อยที่สุดก็คือช่วงตอนที่มาซ้อมตอนเช้าอันนั้นคือแบบ <laughs> แบบเหนื่อยอะ
จริง
แล้วก็เปลี่ยนแค่แล้ว
หน้าดำหนึ่งวิ
กลัวระเบิดมากเลยอะเห็นคลิปพี่เป้แบบสวัสดีคนดูน่ารักมากเลย
สวัสดีคนดูศูนย์คน
<laughs> เออตลกอะ
สวัสดีคนดูไม่มีสักคน
เฮ้ย
ไม่เนี่ยสักที
จะมาบอกจะบอกว่าแบบมีคนเอาวงของ เอ็น ซี ที ใช่ไหม เอ็น ซี ทีไอโซวอน
ใช่ใช่ใช่ไป theater ด้วย
ใช่แล้วก็วงอะไรวงอะไร Twice เออ
ทวาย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 
โอ้โหเห็นแล้วแบบหืม
เรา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 นั่งอยู่เลเวลเดียวกันหมดเลยนั่งแบบริมริมอะริมริมริมขวา
เออ เอ้ยริ้วขวาแล้วเหรอ
ริมขวาฝั่งเขาแต่ว่าซ้ายฝั่งเรา
คนอะไรวะ แล้วมีมีคนนึงเอาวงไอโซวอนไปแบบเป็นของวันยองอ่ะของวันยอง
ไม่มีของ บี ที เอส ด้วยไม่ใช่หรอ
บี ที เอส ไม่มีไม่มีของ
ไม่มี
บี ที เอส ถ้าถ้าใครเอาวงน่าจะเอาแบบพวกแท่งไฟหน้าตาแปลกๆไปบอกเลยทุก member ทุกคนจะทัดหน้าอะไรอ่ะ
ทำแบบ
member ทุกคนจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ
จะทำแบบอุบอุบยิ้ม
ไม่ให้เขาสนใจทุกคนแหละแต่แค่แบบจะแบบตาตาเนี่ยอืม
ทุกคนเห็นโฆษณา
ไหนไหนมี
Grab กันหรือยัง
เห็นโฆษณาแกกันหรือยังครับ
กาลาลาแลบแลบ
โฆษณา Grab กันหรือยังอ่ะ
พี่
แกลา
พี่ปันอะถือลำไยอะ
เห็นหรือยัง
เธอพรุ่งนี้เธอเอาเกมไปกี่
เอ้ยในกล้องมันเห็นปะ
เห็นเห็นเห็นแบบแบบ
เห็นเห็นเห็นเลยเหรอ
ตักเป็ดโชว์หน่อย ไม่ทำอย่างนั้นนะ ทำแล้ว
นอน
มันไม่ปากเป็ดไม่ได้อ่ะอืม
ดูดิ
เฟยชอบพูดคำว่าใช่นะไม่นะไม่เราชอบพูดคำว่าไม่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 
ได้ปะ ไม่ได้หรอ
ใช่
ได้ครับ เอาเอาสอนสอน
ทำอย่างนี้ป่ะ ทำปากจูก่อน อืม ทำปากจูแล้วก็ทำให้มันแบน
เอาใหม่ได้ปะ
เดี๋ยวนะ
เอาใหม่เอาใหม่
อืม
เอาใหม่
อืม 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 ไม่ได้มัน
ไม่ได้ได้ไง
มันแบะเยอะไป อืม ต้องอย่างเดียวป่ะ
เอาใหม่ปะ
อืมนั่นแหละ ไป ไม่รู้ว่า แม่อยากให้มีเรื่องสำคัญอีกเรื่อง ไม่ใช่จบการศึกษาละ
บุรีจมูกวะ
บุรีมาก อ่าอีกเรื่องหนึ่งคือ
อยากได้อะ
เดี๋ยวจะถามว่า อ่า two shot เนี่ยหนูอยากจะเปลี่ยนชุดชุดหนึ่งที่ไม่ใช่ชุดโปรดิวนะทุกคนใจเย็นนะอ่าแล้วถามว่าแบบโอเคไหม
ไม่โอเคเดี๋ยวเราไปเป็นให้ไม่โอเคครับ
เพราะว่าเราเราใส่ชุดเราใส่ชุดโปรดิวชุดหนึ่งแล้วใช่ปะแล้วก็อีกชุดหนึ่งอ่ะมันเป็นชุดของเป็นแบบเป็นเสื้อเชิ้ตที่ตอนนั้นประกาศไปแล้วก็เหมือนจะเปลี่ยนเป็นแบบเป็นสูทอ่ะมันไม่ใช่สูทแบบทางการขนาดนั้นนะแต่เป็นก็เป็นแบบอืมเบลเบลเซอร์อ่ะ blazer มันเรียก blazer หรือ blazer นะใช่ได้ใช่ไหม
ฮะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้แต่ที่ว่ามันจะมีปฏิดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสั้นหรือมันไปจะเบลอไปจ้า เยอะมาระวัง